Easy English Words Lesson 8 Word Building การสร้างคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ จากศัพท์คำเดิมค่ะ ค่ะ word building นะคะคือการสร้างคำขึ้นมาใหม่นะคะ จากคำคำเดิม โดยการเติมพยางค์ไว้ข้างหน้าคำศัพท์นะคะ หรือว่าหลังคำศัพท์ค่ะ แบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ คือแบบแรกนะคะ พยางค์ที่เติมข้างหน้าเพื่อให้เป็นคำคำใหม่ เราจะเรียกพยางค์นั้นว่า prefix นะคะ และอันที่2เนี่ยคือพยางค์ที่เติมท้ายคำเพื่อให้เป็นคำคำใหม่ เราจะเรียกพยางค์นั้นว่า suffix ค่ะ ทั้ง prefix นะคะ แล้วก็ suffix เนี่ยรวมกันแล้วเราจะเรียกว่า affix นะคะ มีหน้าที่ในการสร้างคำขึ้นมาใหม่นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง อย่างเช่นคำว่า happy H A P P Y happy มีความสุขนะคะเริ่มนะคะ เอาคำมาใส่ข้างหลังค่ะ happily H A P P I L Y happily อย่างมีความสุขนะคะ happiness H A P P I N E S S happiness ความสุขค่ะ unhappy U N H A P P Y unhappy ไม่มีความสุขค่ะ unhappily U N H A P P I L Y unhappily อย่างไม่มีความสุขค่ะ unhappiness U N H A P P I N E S S unhappiness ความไม่เป็นสุขค่ะ คือพยางค์ที่เติมข้างหน้านะคะ คือ un เราจะเรียกว่า prefix พยางค์ที่เติมข้างท้ายเนี่ยคือ ly ness เราจะเรียกว่า suffix ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มดูการใช้ prefix นะคะ prefix คืออะไรนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ชนิด prefix เนี่ยแปลว่าอุปสรรค ได้แก่คำที่เติมข้างหน้าคำอื่นนะคะ เพื่อให้ความหมายของคำคำนั้นเนี่ยเปลี่ยนไป แต่ไม่เปลี่ยนชนิดของคำนะคะอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ polite polite P O L I T E polite ที่แปลว่าสุภาพนะคะ เป็นคำคุณศัพท์ แล้วก็เติม prefix นะคะ im ลงไป im im นะคะ ลงไปเป็น impolite impolite ก็ยังเป็นคำคุณศัพท์อยู่ตามเดิมนะคะ แต่ความหมายเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามก็แปลว่าไม่สุภาพค่ะ ยกเว้นนะคะ prefix ที่เป็นคำว่า n en นะคะ แล้วก็ em นะคะ จะทำคำนั้นเนี่ยให้เป็นกริยาค่ะ Prefix นะคะแบ่งออกเป็น 3 ชนิด ตามลักษณะของคำที่ใช้นำหน้านะคะ แบบแรกคือชนิดที่เติมข้างหน้าแล้วเนี่ยทำให้คำคำนั้นมีความหมายตรงกันข้ามนะคะ ได้แก่ un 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 dis dis in in im im non non นะคะ แบบที่ 2 ชนิดที่เติมข้างหน้าแล้วเนี่ยทำให้คำคำนั้นเป็นกริยาขึ้นมาได้นะคะ n en นะคะ แล้วก็ m em ค่ะ แบบที่ 3 ชนิดที่เติมลงไปข้างหน้าแล้วนะคะ มีความหมายแตกต่างกัน อันนี้จะต้องจดจำไปเป็นตัวๆนะคะ เรามาดูแบบแรกเลย prefix ที่เติมข้างหน้าคำนะคะ แล้วทำให้คำคำนั้นเนี่ยมีความหมายตรงกันข้าม หรือว่ามีความหมายเป็นปฏิเสธนะคะ หรือว่า negative prefix ค่ะ มาเริ่มที่คำแรกนะคะ un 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 นะคะแปลว่าไม่นะคะ ปกติเนี่ยเราจะใช้เติมข้างหน้าคำคุณศัพท์หรือว่า adjective นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ clean c l e a n clean สะอาด เติม un เข้าไปนะคะ unclean un c l e a n unclean ไม่สะอาดค่ะ lucky l u c k y lucky มีโชคหรือว่าโชคดีนะคะ เติม un เข้าไปค่ะ unlucky un l u c k y unlucky ไม่มีโชคหรือว่าโชคร้ายค่ะ safe ปลอดภัยค่ะ S A F E safe ปลอดภัย เติม un เข้าไปนะคะเป็น unsafe un S A F E unsafe ไม่ปลอดภัยค่ะ แต่คำคำนี้ safe S A F E นะคะ ที่แปลว่าปลอดภัยเนี่ยค่ะอย่าไปจำสลับกับคำว่า S A V E save นะคะ ที่แปลว่าประหยัดนะคะคำต่อไปค่ะ wise W I S E wise ฉลาด เติม un เข้าไปนะคะ unwise U N W I S E unwise ไม่ฉลาดค่ะ kind K I N D kind ใจดีนะคะ เติม un เข้าไปค่ะ เป็น unkind U N K I N D unkind ใจร้ายค่ะ ค่ะรูปแบบต่อไปนะคะ dis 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 ก็แปลว่าไม่เหมือนกันนะคะ ใช้เติมข้างหน้ากริยาหรือว่า verb นะคะ หรือว่าข้างหน้าคำนามหรือว่า noun หรือว่าข้างหน้าคำคุณศัพท์หรือว่า adjective ค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ like L I K E like ชอบนะคะ เติม dis เข้าไปเป็น dislike D I S L I K E dislike ไม่ชอบค่ะ Agree A G R E E agree เห็นด้วยนะคะ เติม dis เข้าไปค่ะ Disagree D I S A G R E E disagree ไม่เห็นด้วยค่ะ Appear A P P E A R appear ปรากฏนะคะ หรือว่าเห็นชัด Disappear D I S A P P E A R disappear ไม่ปรากฏหรือว่าเห็นไม่ชัดค่ะ Please P L E A S E please แปลว่าพอใจหรือว่ากรุณานะคะ เติม dis เข้าไป displease D I S P L E A S E displease ไม่พอใจหรือว่าไม่กรุณาค่ะ Believe B E L I E V E believe เชื่อ เติม dis เข้าไปนะคะ disbelief D I S B E L I E V E disbelief ไม่เชื่อค่ะ อย่าจำสลับกับคำนี้นะคะ คำต่อไปคือ belief B E L I E F belief ความเชื่อนะคะ เติม dis เข้าไป disbelief D I S B E L I E F disbelief ความไม่เชื่อนะคะเรามาดูนะคะ believe ที่ลงท้ายด้วย ve แปลว่า เชื่อ ถ้าลงท้ายด้วย ef แปลว่าความเชื่อต่างกันนะคะ believe ที่ลงท้ายด้วย ve b e l I e v e เนี่ย เชื่อเนี่ยเป็น verb นะคะ เป็นกริยา แต่คำว่า belief b e l I e f belief นะคะ เป็นคำนามหรือเป็น noun แปลว่าความเชื่อค่ะ คำต่อไปค่ะ advantage A D V A N T A G E advantage ความได้เปรียบนะคะ เติม dis เข้าไป disadvantage D I S A D V A N T A G E disadvantage เสียเปรียบนะคะ honest H O N E S T honest ซื่อสัตย์ เติม dis เข้าไปเป็น dishonest D I S H O N E S T dishonest ไม่ซื่อสัตย์ อันนี้นะคะไม่อ่านว่า honest นะคะ อ่านว่า honest ตัว h เราจะไม่ออกเสียง ออกเสียงเป็นตัว o เลย o นะคะ แล้วก็ nest honest จะเหมือนกับคำว่า hour h o u r hour ที่แปลว่าชั่วโมง เราจะไม่ออกเสียงตัว h นะคะ เราจะออกเสียงเป็น o u r เหมือน our แปลว่าของพวกเราเลยค่ะ อันนี้เป็นข้อยกเว้นทางภาษานะคะ คำต่อไปค่ะ similar S I M I L A R similar เหมือน เติม dis เข้าไปนะคะ dissimilar D I S S I M I L A R dissimilar ไม่เหมือนค่ะ ต่อไป courteous C O U R T E O U S courteous แปลว่าสุภาพค่ะ เติม dis เข้าไป discourteous D I S C O U R T E O U S discourteous แปลว่าไม่สุภาพค่ะ อย่าลืมนะคะว่าคลิปเนี่ยถ้าดูรอบเดียวแล้ว ไม่มีใครมีวันจะจำได้หมดค่ะ ครูอยากให้ฟังสัก 4-5 รอบนะคะ หรือว่าฟังจนกว่าจะจำได้ มีนักเรียนบางคนเนี่ยคอมเมนต์มาใน YouTube ด้วยน่ารักมากเลยว่า บางคนเนี่ยฟังแล้วก็จดโน้ตจดเลคเชอร์ไปด้วย อันนั้นเนี่ยมีประโยชน์มากค่ะ ฝึกฝนอดทนพยายามสักวันเราจะเก่งเองค่ะ